นะมาต่อที่ข้อสองนะครับในส่วนของ O-NET ม สาม วิชาวิทยาศาสตร์นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะครับอ่ะสังเกตดูตาม step เดิมเมื่อเราเห็นข้อความอะไรต่างๆเราดูภาพไปก่อน ว่าแต่ละภาพเนี่ยมันน่าจะสื่อหรือว่ามันน่าจะถามเรื่องเรื่องอะไรนะครับอ่ะสิ่งที่เขาสื่อออกมามีโคมไฟละอ่ะโคมไฟให้อะไรก็คือโคมไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสง นอกจากนั้น มีพืชอ่า มีพืชมีน้ำมีฟองแก๊สอ่าดังนั้นน่าจะเกี่ยวกับการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับที่มีแสงมาเกี่ยวข้องมีพืชมาเกี่ยวข้อง และเกิดอะไรไม่รู้เกิดฟองแก๊สขึ้นมานะครับนะดังนั้นเราก็มาสแกนดูเนื้อหา โจทย์ที่เขาเขียนคร่าวๆเขาบอกจัดชุดการทดลองการสังเคราะห์ด้วยแสงนะดังนั้นใช่ละนะครับสังเคราะห์ด้วยแสงคือพืชเอาแสงมาสังเคราะห์สร้างเป็นสารอาหาร นอกจากนั้นมีผลพลอยได้คือได้แก๊สออกซิเจนนะได้น้ำออกมาด้วยนะครับอ่ะดูต่อนะครับ โดยเขานำพืชใส่ไว้ในกรวยแก้วแล้วก็คว่ำไว้นี่กรวยแก้วก็คือที่เป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็คว่ำไว้ด้านในมีพืชอยู่นะ นอกจากนั้นอ่ะเขาว่าไงต่อ นำหลอดทดลองที่มีน้ำเต็มหลอดครอบกรวยแก้วไว้ จากนั้นใช้โคมไฟส่องนะส่องเป็นเวลาเท่าไหร่ยี่สิบนาทีพบว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นในการทดลองที่มีน้ำเต็มดังภาพนะแสดงว่า เขาเอาน้ำใส่แล้วก็ครอบลงไปด้านในก็เป็นน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาพืชมันโดนแสงพืชก็จะเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงพอสังเคราะห์ด้วยแสงมันได้น้ำตาลไม่พอมันมีผลพลอยได้คือได้แก๊สออกซิเจนนะครับพอได้แก๊สออกซิเจนแก๊สที่มันอยู่ในน้ำนะมันก็จะเกิดฟองขึ้นมานะครับเพราะแก๊สออกซิเจนเป็นอากาศนะครับเกิดเป็นฟองขึ้นมาอ่ะต่อไปเรามาดูนิดนึงโจทย์เขาต้องการถามว่าไง หากต้องการศึกษาเพิ่มอ่าเท่านี้รู้สึกว่าไม่พออ่าไม่สะใจเขาศึกษาเพิ่ม ว่าความเข้มของแสงส่งผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชหรือไม่ หมายความว่าพืชที่แสงเข้มมากๆสว่างมากๆกับพืชที่มีความเข้มแสงน้อยๆเนี่ย มันส่งผลไหมอ่าส่งผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือไม่นะครับ เขาควรจะปรับชุดการทดลอง อ่าเนี่ยควรปรับชุดการทดลองและเปรียบเทียบผลการทดลองนี้อย่างไร อ่าดังนั้น เราก็มาไล่ดูก่อน การสังเคราะห์ด้วยแสงนะ การสังเคราะห์แสง ได้อะไรบ้างอ่า การสังเคราะห์ด้วยแสง อ่าได้อะไรบ้าง สิ่งที่ได้อันแรกก็คือได้น้ำตาล ได้น้ำตาลคือน้ำตาลกลูโคสนะครับ นะนอกจากได้น้ำตาลได้อะไรอีกได้แก๊สออกซิเจน ได้แก๊สออกซิเจน กับอันสุดท้ายได้ผลผลิตอะไรมาอีกก็คือได้น้ำนะครับเป็นผลพลอยได้นะครับดังนั้นได้ทั้งแก๊สออกซิเจนได้ทั้งน้ำดังนั้นพืชนี่เวลากลางวันนี่นะครับเวลาที่มันมีแสงมันเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสง นอกจากมันได้น้ำตาลเป็นพลังงานของมันแล้วไม่พอมันได้แก๊สออกซิเจนด้วยนะครับดังนั้นพืชก็จะเป็นแหล่งสร้างออกซิเจนเอามาให้ใครก็มาให้เรานี่แหละนะครับเราก็ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิต อ่ะดังนั้นมาต่อกันเลยนะครับเรารู้ละอ่ะได้น้ำตาลได้แก๊สได้น้ำนะเรามาดูว่ามันควรปรับการทดลองอย่างไงเพื่ออยากรู้ว่าแสงเนี่ย ความเข้มข้นมากกับความเข้มข้นน้อยมีผลยังไงบ้างอ่ะมาไล่ดูช้อยนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกเพิ่มปริมาณน้ำในบีเกอร์ แล้วเปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้นอ่า เขาบอกว่าเพิ่มน้ำ อ่าเพิ่มน้ำลงไปจากที่เราเติมน้ำอยู่ตรงเนี้ยเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อจะได้สังเกตเห็นแก๊ส อ่าถามว่าตอนนี้เราเห็นแก๊สไหมอ่ะ เราก็ยังเห็นอยู่นะอ่าดังนั้นไม่รู้อ่ะติดไว้ก่อน นะครับเราต้องหาข้อที่ถูกที่สุด นะครับอ่ะต่อไป เขาบอกเพิ่มความสว่างของหลอดไฟอ่าอันนี้รู้สึกจะตรงนะเนี่ยเพราะเขาต้องการศึกษาอะไร ศึกษาความเข้มแสง ว่าส่งผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือไม่ อันเมื่อกี้เขาพูดถึงเพิ่มน้ำมันเกี่ยวกับความเข้มแสงไหม อ่ะใช่ไม่ใช่เราไม่รู้อ่ะไม่ต้องตัดสินแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นข้อนี้มีโอกาสถูกมากกว่าข้อที่สองนะอ่ะแต่อ่านต่อให้จบ แล้วเปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นอ้าวมาผิดตรงนี้ ผิดตรงไหนผิดตรง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ถูกไม่สอดคล้องพืชสังเคราะห์แสงได้ออกซิเจนอ่ะดังนั้นข้อนี้ผิดอ่ะข้อหนึ่งก็ผิดด้วยนะครับเพิ่มน้ำไม่เกี่ยวอะไรกับความเข้มแสงอยู่ละ อ่ะต่อไปอันที่สาม เพิ่มจำนวนของพืชอ่าเพื่อเปรียบเทียบฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นอ่ะ เอาแน่ๆเลยที่ผิดแน่ๆเนี่ยฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยผิดแน่ๆนะครับต่อไปอันดูข้างหน้าเพิ่มจำนวนพืชนะเขาต้องการศึกษาอะไรศึกษาความเข้มแสงคือศึกษาเรื่องแสง อ่าดังนั้นไปเพิ่มพืชมันน่าจะย้อนแย้งนะสิ่งที่ควรเพิ่มมันไม่น่าจะใช่พืชนะครับนะดังนั้นดูข้อที่สี่เขาบอกเพิ่มระยะห่างระหว่างบีเกอร์กับหลอดไฟ หมายความว่า ลองเอาหลอดไฟไกลอีกนิดนี่ให้แสงความเข้มมันลดลงนะแล้วก็เปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สออกซิเจนนะออกซิเจนถูกนะเนี่ยพูดถึงออกซิเจนโอเคถูก ต่อไปเขาบอกเพิ่มระยะห่างแสดงว่าเขาอยากจะเปรียบเทียบว่าโคมไฟอยู่ใกล้ กับโคมไฟอยู่ไกล อันไหนมีฟองแก๊สมากกว่ากัน ดังนั้นมันก็สอดคล้องกับโจทย์สิ โจทย์เขาต้องการศึกษาความเข้มแสงที่ส่งผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงว่ามันจริงหรือไม่จริง ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยตรงๆก็คือตอบข้อสี่นะครับนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นการทดลองที่ไม่ยากนะครับ โจทย์เขาต้องการเปรียบเทียบความเข้มแสง นักเรียนก็ต้องไปดูว่าอันไหนมันเกี่ยวกับแสงนะ ข้อที่หนึ่งน้ำอย่างเงี้ย ไม่น่าเกี่ยว ข้อที่สองเพิ่มแสงสว่างก็จริงอ่าก็เหมือนจะถูก แต่แก๊สดันผิด อ่าข้อที่สามเพิ่มจำนวนพืชอ่าไม่เกี่ยวนะครับ ดังนั้นอันที่ถูกที่สุดคือข้อสี่ อ่าดังนั้น ก่อนจะจบข้อนี้อย่าลืมนะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นที่ใบพืชนะหรือบางชนิดก็เกิดขึ้นที่ลำต้นก็ได้นะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับ ผลผลิตที่ได้ได้น้ำตาลได้แก๊สออกซิเจน แล้วก็ได้น้ำนะครับอ่ะอันนี้จำไว้นะครับ เผื่อเขาถามรูปแบบอื่นอ่ะดังนั้นข้อนี้ก็จบประมาณนี้ฮะ